สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเอาผึ้งโพรงเหมือนเดิมนะครับ รังนี้เป็นรังข้ามปีนะครับเพื่อนๆรอชมผลงานได้เลยนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่ารังข้ามปีจะมีน้ำผึ้งมากขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆ สมรังข้ามปีอยู่นะครับ สวยงามครับเพื่อนๆรังนี้ แต่บ้านผมต่อเยอะนะครับตัวต่อเยอะ ส่วนมากเขาจะอยู่ไม่ถึงข้ามปีนะครับ ต่อก็จะกินก่อนนะครับเขาก็จะทิ้งรังเข้าขึ้นเขาเข้าป่าไปนะครับเพื่อนๆรังนี้อยู่ได้นะครับอยู่ถึงข้ามปีถือว่าสุดยอดแล้วรังนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับรังนี้ น้ำผึ้งก็น่าจะไม่ต่ำกว่า10ขวดขึ้นนะครับ15น่าจะประมาณ15ขวดนะครับเพื่อนๆสมบูรณ์แบบครับสวยงามครับ แต่ละแผ่นก็ใหญ่ๆหนาๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆปิดตาครับ ปิดตาแทบทุกแผ่นนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ผึ้งดุครับผม ต่อยกล้องเลยมัวครับเพื่อนๆ เพราะผมไม่ได้ใช้ควรนะครับเพื่อนๆผมตีสดนะครับเอาสดๆเลยนะครับ ผึ้งก็จะดุหน่อยนะครับ ทุกครั้งเราตัดน้ำผึ้งนะครับเราก็จะตัดตัวอ่อนออกก่อนนะครับเพื่อนๆก็จะตัดแต่แผ่นน้ำหวานนะครับ เราก็จะแยกตัวอ่อนกับน้ำหวานคนละถังนะครับเพื่อนๆ น้ำผึ้งเราก็จะเป็นน้ำผึ้ง 100% นะครับ ไม่ได้ปนตัวอ่อนนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับไม่ได้ตัดต่อเลยครับ คลิปเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ ให้ดูทุกช็อตเลยนะครับ มาสรุปผลงานกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ตัวอ่อนนะครับ อันนี้น้ำหวานนะครับ แล้วก็ใส่ถุงใหม่สะอาดนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ